สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องรถเกียร์นาครับผม ตอนนี้ก็ก้อนเมฆหายเริ่มหายไปหมดแล้วครับ <laughs> แดดออกแล้วโอ้ยค่อยชั่วหน่อย ตอนนี้ข้าวก็ขึ้นแล้วครับผมมันสิบบาทแล้ว ข้าวราคาขึ้นงี้ก็ชั่วหน่อย ตอนนี้ก็ <laughs> ข้าวถูกกว่า ถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปบางยี่ห้ออีกครับผม ไอ้ มาม่าตอนนี้ก็น่าจะสองละ เจ็ดบาท ข้าวก็เพิ่งสิบบาทครับโอ้ แย่แย่ครับยี่ชาวนาตายหาหมดแล้วครับ แล้วข้าวปีนี้สวยมากครับผมข้าวปีนี้น้ำอะไรได้หมดครับ ข้าวไม่ล้มไม่อะไรไม่จมน้ำไม่เป็นไร แต่ราคาข้าวนี่โอ้ยแสนถูก อ่าวันนี้ก็ SS สองร้อยปะทะคูโบต้าครับผม ตามมาแล้วครับผม อ้าวยืนยืนอย่างนี้ก็เราก็ไม่ได้ขับเร็วมากมายครับผมไปเรื่อยๆครับ ถ้าขับเร็วมากกว่านี้เดี๋ยวมีดราม่าอีกครับผม มีอยู่คลิปหนึ่งครับผมที่ผม ทำคลิปไว้ว่า วิ่งแข่งกับรถเกี่ยว มีท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ครับผมว่า เกี่ยวอย่างนี้ ข้าวก็ร่วงหมดดิ เกี่ยวแค่แป๊บเดียวครับผมที่ผมให้อาจารย์ตั๊กแกวิ่งให้ดูหน่อยสักนิดนึง เพื่อเอาคอนเทนต์หน่อย ปกติเราก็เกี่ยวแบบนี้ครับผมเกี่ยวเรื่อยๆครับไม่ได้เกี่ยวเร็วเกี่ยวอะไรมากมายครับ ถามว่าการเกี่ยวเร็วเกี่ยวช้าวิ่งเร็ววิ่งช้ามันก็มีผลครับผม ส่วนใหญ่วิ่งช้าดีกว่าครับผม วิ่งเร็วเกินไปก็ ข้าวจะนวดไม่ทันครับผม วิ่งเร็วมากเกินไปก็ข้าวจะนวดไม่ทัน ข้าวจะออกตูดครับ เวลานวดไม่ทันข้าวมันจะออกตูด นี่ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมไม่รู้จะบรรยายอะไรครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากอยากฝากถึงรัฐบาลนะครับผมช่วยดูราคาข้าวชาวนาหน่อยครับผม ปุ๋ยอะไรก็แพงหมดแล้วข้าวราคาเท่าเดิมครับผม ของทุกอย่างแพงหมดแล้วว่าง่ายๆครับผมของทุกอย่างมันแพงไปหมดแล้ว ทั้งน้ำมันทั้งมาม่าทั้งข้าวเออ ข้าวที่เราขายนี่ถูกกว่าข้าว ไอ้ข้าวที่เขาเอาไปขายไอ้ที่เขาสีเอาไปขายครับผมข้าวสารนี่แพงกว่าข้าวเปลือกครับ แต่วันนี้รู้สึกเครื่องโหลดมากเลยครับผม ควันอุตลุบเลย จ่าแจ๊คบอก ข้าวสองชั้นครับผม ข้าวตอนนี้ข้าวสองชั้นครับ ข้างล่างเป็นข้าวหอมปทุมครับ ข้าวนาปัง ข้างบนเป็นข้าวหอมมะลิครับคือข้าวนาปีครับผม หนูหนู จะตักส่งสัญญาณว่ามีหนูครับผม ชายวิ่งมาแล้วครับผม ปีนี้หนูค่อนข้างเยอะดีครับผม นี่ครับได้ไปหลายตัวแล้ว หนูหนู นี่แหละ ดักรอตรงนี้ก่อน แกตัดไว้สิแกตัดให้ตรงนี้ไว้สิ นี่ก็ซูมไม่ดูนะครับ คูโบต้าเมื่อกี้ความร้อนขึ้นครับผมเครื่องฮีท ก็เลยเอาที่เป่าลมมาเป่าแล้ว ไม่มีครับผมไม่มี น่าจะหลุดออกไปแล้วครับผม ครับผมไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ